ปกติของเราถ้าเราไปมาได้ไปมีโอกาสเป็นกำไรชีวิต เป็นกำไรชีวิต ไปหาความดีความเจริญของเจ้าของ ท่านถามว่าบุญมันเป็นตัวอะไรก็นั่งอยู่นี่แหละบุญ นั่งอยู่นี่แหละบุญ ใจมันเบิกบาน ใจมันสงบ ใจมันนิ่ง นั่นในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เช้ามาแดงนี่ใจของมันเป็นอะไร มันสุขหรือมันทุกข์ ถามมันเบิ่ง มันร้อนมันเย็น มันอยากมันมันเลี่ยม ถามเบิ่งใจเจ้าของนะ ไปนั่งในวัดในวาไปทำบุญทำทานด้วยกัน เราจะรู้ยังไงก่อนเราจะทำใจเราตั้งไว้อะไร ในขณะที่เราทำใจเราตั้งอะไร หลังจากทำแล้วใจเขาเป็นอะไร เกิดปิติ เกิดอิ่มอกอิ่มใจสงบ เย็นในจิตในใจ วันนี้คนบ่เข้าใจก็ถาม บุญมันเป็นตัวไหน ไปเอาบุญมาต้อนเด้อ ไปเอาบุญมาฝากมันไม่ได้ บ่ได้ใส่กระตามาได้บุญนะ มาอยู่ในเฮาพี่ คือเฮากินข้าวนี่ เฮากินเฮาก็อิ่ม เอิ้นคนสิบคนมากินนั่งอ้อมวงกินข้าว ผู้นึงลุกไปนี่ นั่นแหละคือตัวบุญ ที่เขาลุกไปเขาบุญเขาอิ่มแล้ว ถามเขาว่าอิ่มมันเป็นอะไรมันตอบก็ได้ อันชุมนั่งยังบ่ลุกจะเคลื่อน มันยังบ่เป็นบุญอันนั้น อันนั้นก็ยังบ่จ้ำ อันนี้ก็ยังบ่บิ อังั้นอยู่หั่นในพระเขา มันบ่ มันบ่อิ่มบุญอันนั้น มันบ่เป็นบุญ นั่นมันก็เอาตรงนี้มาชี้วัดในจิตในใจเฮานี่ พุทธเจ้าสอนกายวาจาใจ พุทธเจ้าไปสอนเป็ดสอนไก่บ่สอนกายวาจาใจเรานี่ ดังนั้นสติปัญญาเฮานั่น พระปัญญาที่คุณ พระพุทธเจ้าศึกษาให้เฮาหมดแล้ว พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ เฮากราบพุทธรูป ไม่ไปกราบอิฐกราบปูน ได้กราบพระพุทธคุณ กราบพระธรรมก็มันไปยุดในคัมภีร์ตู้หนังสือ พระไตรปิฎกไว้ กราบธรรมคุณ กราบพระสงฆ์ก็กราบสังฆคุณ กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ เราถึงบอกว่าพุทธังสังฆสามิ ธัมมังสังฆสามิ สังฆังนะ คำว่าสรณะแปลว่าที่พึ่งที่ระลึก มันเป็นสามอย่าง คือพระรัตนะแก้วสามประการ แต่เฮาปัจจุบันชาวพุทธจักแม่นหยังเป็นวุ่นๆอยู่คู่มือนี่ ต้องตั้งใจตั้งสติดีๆได้ ศรัทธาขาดความขาดปัญญากลายเป็นงมงายเด้ พิจารณาซะก่อน เขาเล่าว่าเขาพูดว่าจะเขาหยังเขาวัวเขาควายบอกมันบ่แม่น คู่มือนี่มีหมดเกิดมงคลตื่นข่าวนั่นนี่มีที่ผู้วิเศษ เนี่ยคู่ก็สิเหาะไปน้ำปลายจิกไปห้างหมดเดี๋ยวนี้ เก่งพุทธเจ้าบอกเนี่ยคู่ก็ดี มันบ่แม่น ถ้าเฮาไปวัดต้องไปสอบไปถาม จึงได้ปัญญา อืม เพิ่นตอบบ่ได้เพิ่นก็ต้องไปค้นคว้ามาให้เฮา อืม ไม่ไปถามเลขถามเบอร์ได้ไปถามหาปัญญา อืม เฮ็ดบุญมาแล้ว ให้ผู้ลมหายใจจากก็จักว่าได้ ได้เท่าไหร่ ให้เพิ่นตอบ อืม ทำไหนถึงทำไหนแม่น ต้องถาม ต้องคุย พระสงฆ์ก็จะไปค้นคว้ามาตอบ โดยเอาพระปัญญาที่คุณพุทธเจ้ามาพิจารณา พระพุทธเจ้าท่านให้เฮาหมด เพิ่นบ่ได้เก็บหยังไว้ เพิ่นให้เฮาหมด พุ ทธะคือตัวรู้นี่แหละ รู้ด้วยใจเฮานี่เป็นยังเขาจะตั้งนะโมก่อน เฮาเช่นอย่างตั้งนะโมนะโมคือมโนคือใจตั้งใจ ตั้งใจซะก่อนสามเทื่อพุ่นนะโมตัสสะสามหนนั่นคือมโนคือตั้งใจ หรือว่านะโมก็มโนคือตั้งใจตั้งใจแล้วมันก็ได้เบิดตั้งใจได้หยัง มันก็อยู่ในเฮาพี่ เฮาเห็ดเฮากินเฮาก็สัมผัสได้ด้วยตัวเฮา มันเป็นอันนี้นั้นเราเป็นชาวพุทธต้องเข้าใจว่าพุทธศาสนาท่านสอนอะไรท่านให้อะไรเราเราต้องถามตัวเราเราเป็นชาวพุทธเราได้อะไรจากพุทธศาสนา พุทธศาสนาให้เฮาอย่างแน่ มาปัจจุบันจักแม่นหยังจนกล้าเว้า ตายพระเยซูพุ่น พระเยซูบ่คาดตะปูลงมาขั้นคอเจ้านะ อีหลี ไปเบิ่งบาทหลวงขนาดถามได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกอย่าง วันอาทิตย์วัยรุ่นเต็มตึ้งบาทในโบสถ์เขาหัน ของตัวพัดมันบ่มีวัยรุ่นบ่มีเด็กน้อยหนุ่มสาวมาวัดเป็นหยังเพราะยาคูเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง โอ้จักวัยรุ่นสิมาวัดยาคูไปรัดอยู่ประตูพุ่นทาดาเขามันบ่แม่น ก็เลยได้แต่ผู้เฒ่ามาวัดมารอขึ้นเสาเมนบ่ เว้าตรงๆมารอขึ้นเสาเมนบ่ปัญญาชนมันไปไหนดับทางไหนเมื่อบ่แม่น ท่านบาทหลวงเขาปัญญาชน เต็มวันอาทิตย์ ของโตพัดจักแม่นหยัง วันศีลก็จอบเฮ็ดบุญแต่วันศีล แปดค่ำสิบห้าค่ำ เมื่อวันศีลเนี่ยคู่กลายเป็นเนี่ยคู่บ่เต็มบาทได้เมื่อวันพระเพราะหยัง <laughs> ของบ่ใส่บาทบ่เต็ม เนี่ยคู่บ่ได้เต็มบาทได้เพราะตรงๆเลยเนี่ย เนี่ยคู่ทั้งหลายบ่ได้เต็มบาทเต็มบาทเฉพาะวันศีลเนี่ยคู่วันอีหลี บ่พอบาทเนี่ยคู่วัน เพราะโยมกระจอบแต่ตักบาทแต่วันพระวันศีลวันอื่นก็เฮ็ดบ่ได้โมเมน โมเมน ต้องเฮ็ดต้องทำ อากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลา เฮ็ดเมื่อใดได้เมื่อนั้นบ่จำกัดเลิกงามยามดีเขาว่าเลิกคือการนัดหมาย เลิกคือการนัดหมายเลิกตัวลือคือการนัดหมายความพร้อม เฮาบ่พร้อมจะไปเฮ็ด เฮาเฮ็ดบุญคือกันตั้งใจแล้วจิตใจแล้วบ่ได้ไปวัดอยู่ที่วัตถุสิ่งของใจเฮานี่เมื่อสิบนิ้วไปต่างธูปเทียนทอง ได้แล้วเกิดปิติอิ่มละ นั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวเขาก็บอกเขาเป็นผีบ้ามันอิ่มมันปิติ อืม เจ้าไปวัดได้ไปชังแน่มันตอบบ่ถูกดอกมันตอบบ่ถูกไปก็ได้ไปวัดนั่นแหละเจ้าใส่กระตามาให้ข่อยได้เลยมันก็บ่แม่นฝากไปเฮ็ดบุญได้เด้อเพราะว่าอันนี้มันก็บ่แม่นแล้ววะ เอาบุญมาต้อนเด้อเพราะว่าโยใส่กระตาเป้เมื่อบ่มันบ่มีบ่มีมันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรมเป็นคลื่นอย่างหนึ่งเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเข้าไปในจิตใจแต่ละคน เพียงแต่ว่าเราทำแล้วเราสบายจิตสบายใจ บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากบ่ได้ลำบากเดือดร้อน นี่สำคัญที่สุด เราต้องรู้จักหน้าที่เขาได้ หลังเทื่อครับ โดยเฉพาะวัดโนนสวรรค์นี่มาถวายอาหารเช้านี่พอได้ออกจากศาลาได้ไปมานั่งเฝ้าได้ มานั่งจอบสันให้ข้าน้อยอยู่บ่สันให้ของข่อยอยู่บ่โย มาหาบ่กูพบตายข้าพระเข่าบ่กู มาถือเขาแกงมาหอยมาพระจุมหอยก็ปั๊บอาบัติพาอีก พระคุณเจ้าไม่สังรวมว่ากูไม่ได้กินแกงหอยเลยบัดนี้ ยำมักถั่วดังยำมักแตงดังก็บ่ได้โยมก็จอบจับพิษโยคู่เลยบัดนี้ตายบ่ได้กิน ด้านหลับพรแล้วออกไปทางนอกอย่ามานั่งเฝ้าโยคู่เพิ่นจะกินหยังสันหยังเรื่องของเพิ่นอย่ามาบังคับ กลายเป็นบังคับเดี๋ยวนี้ต้องสั่นในข้าน้อยได้ อืมข้าน้อยตื่นแต่ตีห้าเฮ็ดเอง โยจะกินหยังกระยากวะโยคู่จะชุดแล้วว่าให้แล้วจบน้ำกระยาดไปแล้วพยังคะนิ่งอยู่ มันก็บ่แม่นเออบ่แม่นมาจากหาปิโตพญาคู่บ่ตายครับพระเขาบ่ อืมน้ำจอบยกปิโตเอาไป มันกินให้อยู่บ่สันให้อยู่บ่เอาตายเลยบัดนี้ บ่แม่น ทานไปแล้วจบแล้วน้ำกระยาดไปแล้วจบกันแล้วขาดจากกันแล้วจบ นักกว่าหันมี มาถวายพระถวายของนี่ มาปีหน้าให้เจอได้ของข้าน้อยโย กูบ่ได้บวชมาเฝ้าของให้สูได้ป่ะ ถ้าว่านั่นยกขึ้นรถเอาเมื่อไปถวายตัวอื่นมานี่บ่เอาบ่ได้มาบวชมาเฝ้าของให้ไผยังคาใจอยู่ ผ้าจีวรคือการถวายแล้วก็คล้องให้นั้นน้อยได้ห่มได้อยู่จากทิมกระยากวะจับแล้ว มันยังคะนิ่งอยู่ยังบ่ขาด มันแปลว่าพี่สั่งบังคับว่าจะคู่นุ่งผ้าให้ บังคับว่าจะคู่เฝ้าของให้มันก็บ่แม่น เพิ่นอยากไปแจกไปทานไผกระยาเพิ่น วัดโนนสวรรค์เจ้ามาเมื่อเช้าบ่ายคอยออกแจก วัดราชบพิตรนี่เป็นสะพานบุญเลยทุกเช้าของวัดราชบพิตรจะมา สมเด็จมีพระบัญชาให้พระวัดราชบพิตรโละห้อง สังกะทอกกระทานมากองอยู่วัดโนนสวรรค์สามรถสี่รถบ่ายมาเขาออกไปเลยแจกน้ำวัดน้ำบาน้ำพุน้ำดอย ข้ามไปแจกคนลาว เพราะอย่าง เอาคำสอนอุปชาข่อยสมเด็จสังฆราชว่า บริจาคให้พระสอนจะโยมบริจาคสอนจะโยมบุษละ เพิ่นเลยบอกว่าพระเลยมันไม่ใช่พระเป็นผู้สะสมเลยไปว่าเพิ่นบอกว่าพระชื่อพระขวาน ถากด้ามเจ้าของบ่ได้ชื่อพระขวานนะเพิ่นว่าปานนั้นได้ สอนในผู้สละสอนผู้บริจาคมันก็บ่แม่น เราต้องทำการให้การบริจาคการสงเคราะห์ อยู่ในเฮาก็ใส่ผู้เดียวไปอยู่นพูนก็ใส่หลายอย่าง ไปลางวัดนี่เทียนภาษาก็บ่เคยเห็นได้ เอาไปให้ ผ้าจีวรคือกัน เนี่ยครูของนั่นบวชมาสิบพรรษา พอดีให้นี่ ผ้าไตรใหม่ๆนะ เราดีใจแล้วว่าเพิ่งได้เปลี่ยนวันนี้เห็นบอกได้บุญต่อหน้านั่น นั่นของจากวัดราชมีแต่ของดีๆทั้งหมดมา เอาไปถวายวัดนั่นวัดนี้ในพ่อยาตา น้ำพุน้ำดอย แล้วเราจากนั้นมาก็ดูแลศูนย์เด็ก อย่างราชภัฏคอยดูแลเด็กน้อยมาเรียนปริญญาตรีหูหนวกตาบอด ส่งข่าวสารให้ทุกเดือน เลี้ยงดูช่วยเขา เขาวงก็ดูแลศูนย์เด็กสองศูนย์ สงเคราะห์อนุเคราะห์เป็นอย่าง เพื่อนร่วมโลก เพื่อนร่วมโลกสงเคราะห์กันไป ไปนำทางนี่พี่น้องเขาเบิดเงอะงะนำถนนนะจอดรถแจกของ อืมเสงอะสงะนำถนนทางนั่นจักพี่น้องทางใดนั่นเพื่อนร่วมโลกให้เอาให้เขาให้โอกาสมนุษย์ให้โอกาสคน เอาให้ มันก็ได้กับเขาอะไร เรียกฝึกเป็นผู้ให้อย่าจะเป็นผู้รับ มันก็เกิดประโยชน์การให้ทานจาคะแบ่งปันความหมายนะต้องเข้าใจได้ คือไทยแล้วก็จะคะนิ่งเพิ่นใช้อยู่บ่เพราะว่าเอาแล้วถูกแล้ววันนี้ ให้ไปแล้วมันยังอยู่ในวัดอยู่บ่เอา โยพระให้แม่ครูมาบวชเข้าของแล้วถูกบ่ โมเมนต์ไหน โมเมนต์เพิ่นอยากไปให้ไผก็อย่าเพิ่นอย่ามาถูกอย่ามากังวลเพิ่นบ่ได้ไปซื้อไปขายก็แจกทานไป ถือปฏิบัติมานี่เป็นสิบปี มันก็เป็นเบาจิตเบาใจเฮานี่ เบาในหัวใจเฮานี่ออกจากวัดคอยปิดหลังนะวัดคอยไปทั้งหน้าได้กลับมาเหลือแต่เสาศาลาก็อย่ามันบ่ได้มาถูกมันโทรมาถามว่ากุญแจล็อกแล้วบ่ศาลาปิดหรือบ่บ่เคยมี วันนี้เฮาเพิ่นว่าไปฮอดยุโรปฮอดต่างประเทศยังโทรมาถาม มีผู้ใดเขาเขามีผู้ใดเอาเขาให้แมวแล้วบ่เอาไปถูกแล้ววันนี้ ปิดหน้าต่างแล้วบ่ถูฝนตกเก็บผ้าแล้วบ่เอาฮอดยุโรปมันยังมาห่วงหยังไปแล้วทางหน้าผมมันละม่วนแท้มันยังถูกอยู่มันอย่าไปอย่าไปใส่เด็ดขาด อย่าไป คือเฮามานำกันนี่ ด้วยความเต็มใจด้วยความสละได้เสียสละหมดในมานี่ บ่แม่นง่ายเด้ แต่ละคนมาบ่ง่าย อืม บุญหลายได้นี่มานี่บุญหน่อยมันมาใกล้ บ่ได้มาใกล้ อืมเขาว่าบุญหลาย บุญกุศลเฮาเฮ็ดมาต่อเนื่องนี่มันเกิดขึ้นในจิตในใจ ฮอดปีฮอดเดือนฮอดเวลาเฮาก็มาประพฤติปฏิบัตินี่เป็นสิ่งที่ดี นั่นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ มีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยเบียดเบียน นึกคิดปรารถนาสิ่งใดบ่สุดวิสัยก็ให้เกิดให้มีในจิตในใจของเฮาด้วยความสุขความเจริญทุกท่านทุกประการเทอญ